ตำนานกลองหมากแข้ง กลองเรียกพญานาคแห่งเมืองบาดาล บ้านหมากแข้ง เป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีต้นหมากแข้งขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ตำนานกล่าวไว้ว่า สถานที่แห่งนี้ เจ้ามหาชีวิตล้านช้างล่มขาว ได้ให้ทหารนำต้นหมากแข้งต้นใหญ่ไปทำกลองขนาดใหญ่ได้ถึงสามใบ เจ้ามหาชีวิตล้านช้าง ได้เก็บกลองไว้หนึ่งใบ เพื่อใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเหตุ เมื่อมีศัตรูมารุกรานที่เมืองศรีสัตนาคณหุดเวียงจันทร์ กลองใบที่สอง ได้สั่งให้นำไปไว้ที่เมืองหลวงพระบาง และกลองใบที่สามมีขนาดย่อมกว่ากลองสองใบแรก ให้ทหารนำไปไว้ที่วัดเก่า ตั้งอยู่ริมหนองบัว ชื่อเรียกว่าวัดหนองบัว การที่เจ้ามหาชีวิตล้านช้างได้เก็บกลองใบแรกไว้ เพื่อให้ใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเหตุ เมื่อมีศัตรูมารุกรานเมืองศรีสัตนาคณหุดเวียงจันทร์นั้น เพราะกลองใบแรกนี้ เมื่อตีแล้วจะมีเสียงดังกังวาน กึกก้องไปทั่วปัตตภีดังสนั่นไปจนถึงเมืองบาดาล เป็นสัญญาณให้เหล่าพญานาค ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวเมืองเวียงจันทร์ แปลงกายขึ้นมาเป็นทหาร นำไพร่พลมาช่วยรบจนข้าศึกพ่ายแพ้ไปในทุกครั้ง กองใบใหญ่นี้เป็นที่หวงแหนมากสำหรับชาวเมือง จนต้องจัดทหารเข้าเวรยามรักษาการอย่างเข้มแข็ง ไม่ยอมให้ผู้คนเข้าไปใกล้ เพราะเกรงว่าจะถูกขโมยไป เนื่องจากทุกคราที่สยามได้เข้าตีเมืองเวียงจันทร์ ก็ไม่สามารถนำชัยกลับไปได้เลยสักครั้ง เมื่อทหารเวียงจันทร์ตีกองหมากแข้ง ลั่นกองรบคาใด เวียงจันทร์ย่อมมีชัยไปทุกครา การต่อมาได้มีคนปัญญาดีเกิดขึ้นในแผ่นดินสยาม นามว่าเชียงเมี่ยง ซึ่งเป็นคนที่รอบรู้ในสรรพวิชาต่างๆ มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีเลิศ เมื่อเชียงเมี่ยงได้เห็นกองทัพสยาม ยกพลไปตีเมืองเวียงจันทร์คราใด ก็พ่ายแพ้กลับมาทุกครา เพราะมีพญานาคขึ้นมาช่วยในการรบในทุกครา เชียงเมี่ยงจึงได้อาสาออกอุบาย ปลอมตัวเข้าไปเมืองศรีสัตนาคณหุดเวียงจันทร์ ไปเป็นหมอดูผู้รอบรู้ในคำทำนาย และสามารถทำนายทายทักทุกเรื่องต่างๆได้อย่างแม่นยำในทุกครา ความรู้ถึงหูเจ้ามหาชีวิตล้านช้าง จึงได้เรียกเชียงเมี่ยงเข้าพบ เพื่อให้ไปรับใช้ และทุกคราที่ทัพสยามเข้าตีเมืองเวียงจันทน์ เชียงเมี่ยงก็ทำนายทายทักได้อย่างถูกต้องแม่นยำในทุกครั้ง และสามารถออกกลอุบายให้ทัพของเจ้ามหาชีวิตล้านช้าง สามารถกำชัยชนะเหนือทัพสยามได้อย่างง่ายดายในทุกครั้ง จึงเป็นที่ถูกพระทัยและไว้วางใจของเจ้ามหาชีวิตล้านช้าง และกองทัพทหารชาวล้านช้างเป็นอย่างมาก คราหนึ่งเชียงเมี่ยงได้ออกอุบายว่า เมืองศรีสัตนาคณหุดเวียงจันทน์จะเกิดเหตุอาเพศและภัยพิบัติขึ้นอย่างร้ายแรง ให้นำกองชัยหมากแข้งนี้ไปเก็บซ่อนเอาไว้ให้มิดชิด อย่าให้ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน เพื่อไม่ให้กองชัยหมากแข้งนี้เสียหายจากเหตุอาเพศและภัยพิบัติ หากไม่ทำเช่นนั้น กองชัยหมากแข้งเกิดเสียหายขึ้นมา บ้านเมืองจะเกิดกลียุค ผู้คนจะล้มตายเป็นจำนวนมาก ข้าวจะยากมากจะแพง แผ่นดินจะแตกแยก เมืองจะล่มสลาย เมื่อเจ้ามหาชีวิตล้านช้างได้ยินดังนั้น ก็หลงเชื่อในคำทำนาย เพราะเชียงเมี่ยงนั้นทำนายทายทักได้ถูกต้องอย่างแม่นยำในทุกครั้ง และก็จริงอย่างที่เชียงเมี่ยงว่า ถ้าหากกองชัยหมากแข้งนี้เสียหายขึ้นมา อาจนำผลไปสู่การพ่ายแพ้ในสงครามก็เป็นได้ ดังนั้นจึงสั่งให้ทหารเอก ซึ่งเป็นแม่ทัพคู่กาย นำเอากองชัยหมากแข้งนี้ไปเก็บไว้ให้มิดชิดในที่ที่ปลอดภัย ไม่ให้ใครรู้ มีเพียงทหารเอกผู้นี้เท่านั้นที่รู้ว่ากองชัยหมากแข้งอยู่ที่ไหน เมื่อกลองถูกนำไปซ่อนในที่ที่มิดชิดไม่มีใครรู้แล้ว เมื่อถึงเวลาฤกษ์งามยามอุบากอง เชียงเมี่ยงจึงได้ส่งสัญญาณให้กองทัพสยามเข้าตีเมืองเวียงจันทน์อย่างรวดเร็ว ทหารทุกคนที่หน้าด่าน เมื่อเห็นกองทัพสยามจำนวนมากมาย บุกเข้าตีเมือง ก็เร่งระดมพลเข้าต่อสู้ โดยมีแม่ทัพทหารเอกคู่พระทัยเจ้ามหาชีวิตล้านช้างผู้นั้น เป็นผู้นำทัพเข้าต่อตี โดยไม่มีใครตีกองชัยหมากแข้งเพื่อแจ้งเหตุ เนื่องจากมีแม่ทัพหลวงผู้นี้เท่านั้น ที่รู้ว่ากองชัยหมากแข้งถูกเก็บไว้อย่างมิดชิดที่ไหน ในที่สุดกองทัพสยามก็สามารถเข้าตีเมืองเวียงจันทน์ได้อย่างรวดเร็ว เชียงเมี่ยงได้ออกอุบายให้นำทัพทหารฝีมือดีจำนวนหนึ่ง ไปจัดการปิดรูพญานาคเอาไว้ เพื่อไม่ให้พญานาครับรู้ถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่สามารถออกมาช่วยได้ ซึ่งสถานที่ตรงนั้นก็คาดว่าจะเป็นที่ตั้งของพระธาตุหลวง ที่ก่อสร้างโดยศิลปกรรมล้านช้างอันงดงามในปัจจุบันนั่นเอง ปัจจุบันบ้านหมากแข้ง อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีวังของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบัน หันหน้าไปทางทิศเหนือ หน้าวังด้านซ้ายมือมีต้นโพใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีได้อนุรักษ์เอาไว้ ด้านตรงข้ามหน้าวังมีวัดอยู่วัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดเก่า ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมัชฌิมาวาส บริเวณวัดมีลักษณะเป็นโนน ชาวบ้านเรียกว่าโนนหมากแข้ง มีเจดีย์ศิลาแลง สันฐานคล้ายกรงนกเขา ตั้งอยู่บนโนนแห่งนั้น เป็นเจดีย์เก่า คร่อมตอหมากแข้งใหญ่เอาไว้ ท่านเจ้าคุณ พระเทพวิสุทธาจารย์ บุญ ปุณสิริมหาเถร หรือ หลวงปู่ดีเนอะ เจ้าอาวาสรูปที่สาม วัดมัชฌิมาวาส พระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เคยเล่าไว้ว่า ที่โนนหมากแข้งแห่งนี้ มีต้นหมากแข้งขนาดเล็กอยู่มากมาย แต่มีต้นใหญ่เท่ากับมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง สูงไม่มาก เป็นกิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มแผ่ออกไป ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มีแพะซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ ผู้ปกครองมณฑลลาวพวนอุดรธานี เข้าไปกัดกินต้นหมากแข้ง จนตายและสูญพันธุ์ไป หลวงปู่เนอะเข้าใจว่าต้นหมากแข้งเหล่านี้เป็นลูกหลานของต้นหมากแข้งที่เจ้ามหาชีวิตแห่งอาณาจักรล้านช้าง ได้นำไปทำเป็นกองหมากแข้งนั่นเอง